สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกักอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ เราจะมาดูพัดลมฮาตาริ 16 นิ้ว ซึ่งเงียบ ลูกค้าบอกว่าเงียบสนิทเลยนะฮะผมก็ยังไม่ได้เช็คว่ามันเป็นอะไรถึงได้เงียบสนิท เดี๋ยวมาเช็คไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาลองดูว่าอาการแบบเนี้ย มันน่าจะเสียอะไรต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ เสียบปลั๊กดูก่อน เอามือจับหัวกะโหลกไว้ด้วยนะฮะจับด้านหลังไว้ด้วยเนี้ย แล้วก็ลองกดเปิดดู นิ่งนะฮะไม่มี มอเตอร์คลางหรือว่ามอเตอร์สั่นเล็กน้อยอะไรก็ไม่มีนะคือ อาการเหมือนไฟไม่เข้านะฮะ เดี๋ยวเรามาลื้อดูข้างในกัน ครับมาถึงขั้นตอนสำคัญนะฮะการถอด หัวกะโหลก เอาทุ่นออกของฮาตารินะครับ ผมจะเน้นย้ำทุกครั้งนะฮะถอดฝาหลังออกก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดทุ่นออกมา จับมอเตอร์ไว้ก่อนนะฮะจับไว้ก่อนนะครับเนี่ยจับไว้ ค่อยๆดันทุ่นออกมา ต้องเอาทุ่นออกก่อนนะครับ อันนี้แกนดีนะครับแล้วว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองนะฮะอันนี้แกนดีนะครับแกนปกติอย่างนี้แสดงว่า น้ำมันในนี้ต้องแห้งนะครับน้ำมันในบูสต์เนี่ยนะครับ ก็เอาออก เวลาเอาออกนะครับจับเอาหัว เนี่ยมือเนี่ยนะครับประคองเอาหัวคอยออกมาด้วยนะฮะเนี่ย นะครับประคองมาแบบนี้นะฮะเนี่ย ประคองเอาตัวนี้ออกมาด้วยนะฮะเนี่ยมันหลุดเห็นไหมฮะถ้าเราไม่ประคองมันหลุดแบบนี้นะครับฉะนั้นเราต้องประคองออกมาอย่างนี้ ติดมาฮะ เพราะถ้าเราพลาดมันขาดแล้วมันจะเสียเวลานะครับ ก็มาวัดมอเตอร์กันดูก่อน วิธีการวัดมอเตอร์ก็ง่ายๆนะครับ เราหาสาย C เนี่ยนะครับสาย C แล้วเราก็วัดคร่อมสาย C ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าโอห์มมันปกติไหมนะครับ931นะครับ ถือว่า ปกตินะฮะ ค่าปกติของคอยฮาตาริ รุ่นที่มันมีฟิวส์อยู่ตรงเนี้ยที่มันมีแผ่นปริ้นแบบเนี้ยนะครับ จะอยู่ที่ 930 เนี่ยนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะฮะอันนี้ถือว่า ปกตินะครับ ส่วน C ผมไม่มีที่วัดก็ไม่วัดนะครับ มาถึงขั้นตอนการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับ เริ่มแรกก็แคะตัวเก่ามันออกมาซะก่อนฮะ ตัดมันออกมานะฮะสำหรับตัวเดิมนี่มันเป็นเทอร์โมฟิวส์2แอมป์140 องศานะครับ เราจะใช้ 135 ก็ได้นะฮะ ถ้าเราหาได้แค่ 135 ก็ใช้ 135 ได้นะฮะ แล้วก็เอาตัวใหม่นะครับที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในเบ้ามัน แล้วก็ เอา cable tie รัดไว้ เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งตัดขานะฮะ เพราะว่าผมเคยตัดขาแล้วมันไม่มีที่จับเวลาบัดกรีมันก็ขามันชอบเด้งออกมา ก็เลยเอาขาไว้ยาวๆอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็บัดกรีซะก่อน นะครับ บัดกรีให้เรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วเราก็ค่อยตัดมันออกทีหลัง เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดขามันทิ้งไป ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ แล้วก็รัด cable tie ให้แน่นหนา ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันนะครับ เพราะว่าแกนอันนี้มันยังดีอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเสียเลย แล้วก็บูทก็ไม่ได้เสียด้วยนะฮะ เราก็ จะทำการเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันใหม่นะครับ ของเก่าเราจะไม่ใช้นะ ถ้าเป็นฮาตาริติดมาจากโรงงานมันจะเป็นสำลีติดมาบนเบ้านิดเดียวนะฮะ เราไม่เอาทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันของใหม่เข้าไปให้ลูกค้าเลย เราไม่ต้องเอาเลยนะครับไม่ต้องใช้ทิ้งไป ครับแล้วเราก็เอาผ้าซับเนี่ย ใส่ลงไปแทนเลย นะฮะผ้าซับของเราใส่ลงไปแทนเลย ก็ <coughs> ขาเนี้ยนะฮะอันเนี้ยเราก็จัดเอาด้านคมขึ้นบนหาตัวเนี่ยเอาด้านบนหาตัวแล้วก็ดัดขามันงุ้มเข้าหาตัวหน่อยนึงนะครับนิดนึง นิดเดียวนะฮะเนี่ย เพื่อเวลามันจะได้ใส่กลับเข้าไปมันได้มีแรงกดเยอะๆนะครับเนี่ย ครับอย่างนี้นะฮะให้มันงุ้มเข้ามา ถ้าเราจะทำให้ทนนะครับเราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเราอย่าไปเสียดมเสียดายเลยมันบูทลูกละแค่3 บาท 3 บาท 5 บาทนะครับ อย่าไปเสียดาย เพราะว่า เวลาถอดยากนะครับถอด ขันน็อตมันลำบากทีเดียวก็จะได้เสร็จไปเลย ครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราใส่ทุ่นเนี่ยมันจะใส่ลงไปลึกแค่ไหนนะครับ ลึกแค่ไหนมันถึงจะพอ นะฮะเดี๋ยวก็จะ ผมจะทำให้ดูนะครับว่าระยะมันอยู่ตรงไหนนะครับ ครับเวลาที่เราใส่เข้าไปนะฮะระยะของตัวทุ่นนะครับกับสเตเตอร์มันต้องตรงกันนะฮะพอดีแบบนี้นะครับ นะฮะเนี่ยมันจะตรงกันพอดีแบบนี้นะครับ ขอบตะกั่วด้านนอกไม่นับนะฮะเราจะนับเฉพาะตัวโรเตอร์ที่เป็นกรงกระรอกข้างในเห็นไหมครับ นะมันจะตรงกันแบบนี้พอดีเวลาที่เราใส่เข้าไป ครับ โดยการเราก็จะใส่ เข้าไปด้านหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราก็ปรับโดยใช้แหวนเนี่ยปรับนะครับมันจะมีแหวนไฟเบอร์วงบางๆนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันตื้นไปมันลงลึกไปแล้วก็ใส่อันนี้นะครับใส่เอาเข้าเอาออกดูระยะ จนมันได้ด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะพอมันได้สมมุติว่าเราใส่ได้แล้วด้านหนึ่งระยะได้แล้วนะครับแล้วก็ มา ฝาครอบข้างหลังแล้วก็ลองใส่แหวนลองข้างหลังดูว่าระยะจะแค่ไหน ระยะมันต้องดึงเข้าดึงออกได้สักประมาณ2มิลนะครับช่วงแกนเนี่ยมันต้องชักเข้าชักออกได้ประมาณ2มิลนะครับเผื่อไว้ว่าเวลามันเกิดความร้อนขณะใช้งานมันก็จะได้ไม่ฟิต แน่นนะครับแล้วก็ บางทีการปรับ ระยะทุ่นสเตเตอร์ของเราบางทีมันไม่เปรี้ยนะฮะมันก็อาจจะต้องมีการขยับเพื่อหาสนามแม่เหล็กนิดหน่อยครับ ก็เขาเรียกว่าช่วง play นะครับเป็นการเผื่อไว้ให้เขานิดหนึ่ง ก็ตามนั้นนะครับ เวลาใส่ประกอบขันน็อตเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นบูชกลมเนี่ยถ้ามัน ฝืดหน่อยๆก็เอาค้อนเคาะหัวมันเบาๆนะฮะโป๊ะๆก็ใช้ได้ นะฮะระยะนี้ได้แล้วนะครับ ครับวิธีตั้งทุ่นก็แบบนี้แหละครับ ครับก่อนที่เราจะประกอบให้เรียบร้อยก็มาทดสอบกันซะก่อนนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ โอเคใช้ได้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ไมค์มันกระท่อนกระแท่นก็ต้องพากเองบ้างอะไรบ้างนะฮะ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลมฮาตาริ 16 นิ้วตัวนี้นะครับสรุปนะครับก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับอาการไฟไม่เข้าก็ต้องโมฟิวส์ขาดนะครับแล้วก็ เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับของเก่าเราไม่ใช้นะฮะเพราะว่ามันใส่สำลีมาให้เรานิดเดียวนะฮะ วันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ และคลิปต่อๆไปเราจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกนั้นก็กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Stop.